เรื่องย่อละคร หัวใจและไกปืน แปดปีก่อน มือปืนอันดับต้นๆแห่งยุคฉายาราเชนไกทอง เด็กกำพร้า เจ้าของปืนที่มีไกปืน ทำจากทองคำที่ได้รับมาจากเฮียตง เจ้าของซุ้มมือปืนอันดับต้นๆ ผู้อุปการะราเชนมาตั้งแต่เด็ก ผู้ที่อ้างกับราเชนว่า ทุกศพที่สังหารล้วนเป็นคนเลว ที่จะทำให้แผ่นดินสูงขึ้น ราเชนรับงานยิงคนสำคัญ และถูกบังคับให้เอาเล็กขาว มือปืนรุ่นน้อง เด็กกำพร้าที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งแทน เด็กกำพร้าที่เฮียตงเก็บมาเลี้ยงเช่นเดียวไปด้วย แม้เล็กขาวจะมองราเชนเป็นไอดอล แต่ความห่าม ระห่ำ มองการฆ่าเป็นเรื่องสนุก ห่ามระห่ำ และทะเยอทะยานที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งแทน ระหว่างซุ่มปฏิบัติการ ก่อนลงมือยิงเพียงไม่กี่นาที เฮียตงสั่งเปลี่ยนเป้าหมาย ให้ไปยิงผู้หญิงท้องแก่ใกล้คลอดแทน ราเชนปฏิเสธ แต่เหตุการณ์พลิกผัน เมื่อแจม เด็กสาวบ้านแตก ผู้ที่หวังจะสอบเข้าเรียนแพทย์ บังเอิญมาอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย จึงถูกเล็กขาวจับตัวไว้ และใช้เป็นข้อต่อรอง ว่าหากราเชนไม่ยิงเป้าหมาย เล็กขาวก็จะยิงแจมทิ้ง ราเชนจำใจต้องลั่นไกด้วยความไม่เต็มใจ เหยื่อกระสุน กระเด็นไปตายคาอกนายตำรวจหนุ่ม หมวดเฉลียง กับจ่าสมาน จ่าคู่ใจ ผู้ทำหน้าที่อารักขาเหยื่อในขณะนั้น เป็นเหตุให้หมวดเฉลียง ผูกใจเจ็บมือปืนราเชน และประกาศว่าจะล่ามือปืนคนนี้ให้ได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ราเชนวางมือจากการเป็นมือปืน มาทำอาชีพช่างเหล็กอยู่ชานเมืองอย่างเงียบๆอยู่กับลูกชาย ไอ้หนูบดินทร์ และย้ายมาอยู่ใกล้ๆกับบ้านแจม เพื่อคอยดูแลเธออยู่ใกล้ๆ เพราะรู้สึกผิด โดยที่เธอไม่เคยรู้เลยว่า แท้ที่จริงแล้ว ราเชนคือคนทำลายความฝันของเธอ แจมกลายเป็นคนพิการ เนื่องจากแก้วหูทะลุจากการยิงกันเมื่อแปดปีก่อน ทำให้หมดอนาคตที่จะเป็นหมอ เธอจึงหันมาเป็นครูสอนเด็กอยู่ในชุมชน และช่วยดูแลลูกชายให้กับราเชน หมวย ลูกสาวบุญธรรมอีกคน ที่เฮียตงเก็บมาเลี้ยงเช่นเดียวกับราเชน ที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก บังเอิญต้องมาเจอกับเหตุการณ์ปล้นมินิมาร์ท แต่ได้รับการช่วยเหลือจากสารวัตรเฉลียง เธอรู้สึกดีๆกับเฉลียงเช่นกัน ไอ้หนูบดินทร์ในวัยแปดปี เกิดป่วยเป็นโรคไต ทำให้ราเชนต้องหวนไปจับปืนอีกครั้ง และตบเท้ากลับไปของานใหม่จากเฮียตง เป้าหมายคือการลงมือสังหารเฉลิมเกียรติ พ่อของเด็กชายชนายุทธ ในวันลงมือ ราเชนยังไม่ทันจะลั่นไก ก็มีมือที่สามลงมือยิงเฉลิมเกียรติก่อนเขาเพียงไม่กี่นาที และที่ร้ายไปกว่านั้นคือ มีเด็กชายชนายุทธอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย ระหว่างที่มือปืนกำลังจะฆ่าเด็กให้ตายตามพ่อไปด้วย ราเชนตัดสินใจช่วยเด็กหนีออกมาได้ การรับงานมือปืนของราเชนครั้งนี้จึงเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เพราะไม่เพียงจะไม่สามารถเอาเงินมารักษาลูกชายได้ เขากลับต้องสูญเสียลูกชาย และยังต้องหนีการตามล่าของซุ้มเฮียตง และการตามล่าจากสารวัตรเฉลียง จากข้อมูลที่ได้จากเล็กขาวว่าราเชนเป็นผู้ลงมือสังหาร ทำให้สารวัตรเฉลียงตามล่าราเชนอย่างไม่ลดละ ราเชนหลุดรอดไปได้ โดยการช่วยหารถมอเตอร์ไซค์ของไอ้มิง เด็กที่ราเชนเคยเจอในคุก แม้ราเชนหนีไปอาศัยอยู่กับลุงแหลม บ้านท้ายสวน แต่ก็ไม่พ้นการตามสืบของสารวัตรเฉลียง ที่ตามติดมาแบบหายใจรดต้นคอ แต่ทุกครั้งที่ต้องมีการเผชิญหน้ากัน สารวัตรเฉลียงก็ต้องพลาดท่าให้กับราเชน เพราะมีเด็กชายชนายุทธคอยปกป้องมือปืนให้หนีรอดไปได้ ราเชนพาชนายุทธหนีไปอยู่โคราช เด็กและมือปืนเกิดความผูกพันกัน แต่ในเวลาไม่นาน เล็กขาวก็ตามมาเก็บราเชนที่โคราช การปะทะกันทำให้ราเชนได้รับบาดเจ็บ จึงถูกสารวัตรเฉลียงตามมาถึงตัวเช่นกัน แต่ก่อนที่จะมอบตัว ราเชนขอเวลา สิบห้า วัน เพื่อเคลียร์ปัญหาส่วนตัวกับเฮียตงโจทก์เก่าให้สิ้นซาก สารวัตรเฉลียงจะยอมทำตามคำขอร้องของราเชนหรือไม่ เล็กขาวและเฮียตงจะถึงจุดจบอย่างไร ติดตามความเข้มข้นได้ในละครซีรีส์ หัวใจและไกปืน ทางช่อง mono ทเวนตี้ไนน์